นี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ขอนำพาพี่น้องแฟนๆมาพบกับโชว์สุดพิเศษ เทวตำนานกวนเกษียณสมุทรครับ
ย้อนตำนานเรื่องเล่าขาน โบราณกาลยุคสมัยณแดนสวรรค์ กองทัพทวยเทพพันตรูอสุรกาย เนิ่นนานหลายพันปี เทพแพ้พ่าย อ่อนล้า โรยราแรง เหล่าเทพเทวา จึงยกทัพเข้าหา พระนารายณ์จอมเทพไทย หวังให้ช่วยฟื้นชีวิต คืนพลัง พระนารายณ์ ปรากฏกายอยู่เบื้องหน้า ทัพอสูร เทพเทวา ต่างจุดราวีพักรบ นอบน้อมพร้อมรับฟังอย่างสงบ น้อมเคารพบารมีพระนารายณ์ เหล่าผู้ประเสริฐเทพเทวา อีกเหล่าผู้กล้าอสูร ท่านทั้งหลาย จงร้อมพรั่งใจกาย ถอนผู้ผามันทรคีรีอันสูงใหญ่ ปักลงในใจกลางทะเลน้ำนมอันศักดิ์สิทธิ์ ปั้นกวนให้ได้น้ำทิพย์อมฤต มาดื่มฟื้นชีวิตเพิ่มพลัง อัญเชิญท่านว่าสุกรีนาคราช โอบรอบรัดมันทระผู้ผา ทางหาง ให้ร่างชุดด้วยเหล่าเทพเทวา เหล่าผู้กล้าอสูรให้ชุดรัง ข้างนาคเสียน ท่านทั้งหลาย จงล้อมใจร่วมพลังดึงลากอย่างภาคเพียร กวนเกษียณให้ได้นามอมฤตนามศักดิ์สิทธิ์ชุบชีวิตเป็นอมตะนิรันดร์กาลณ บัดนี้
นี่คือเรื่องเล่าเทวตำนาน กวนเกษียณสมุทร หนึ่งในเหตุการณ์สมัยโบราณกาล ในเรื่องหน้าไร่สิปางปางที่สอนตอนกุลมวตาร เราถึงการกวนเกษียณสมุทรหรือทะเลน้ำนมของพระอินทร์เทวดาและอสูร การกวนเกษียณสมุทร เริ่มจากอสูรซอยเราเทวดาถอดเขามั่นทละ ที่เป็นต้นกำเนิดแห่งมณีนพรัตน์มาใส่แทนในภายในการกวนเกษียณสมุทร และมีพญานาควาสุกีผู้เป็นพี่ของพญาอนันตนาคราช ได้อุทิศร่างกายให้เทวดาและอสูร เพื่อใส่ในการดึงหรือกวนเกษียณสมุทรในครั้งนี้ การกวนเกษียณสมุทรได้ดำเนินมาถึง 1,000 ปี ได้พันบังเกิดของวิเศษ14อย่างผุดขึ้นมาตามลำดับดังนี้ 1. บังเกิดหมอบรรจุผิดซื้อหาราหาระ 2. บังเกิดงัวตัวเมียซื้อกามเทนุ 3. บังเกิดมาสีขาวซื้ออุชัยสรด 4. บังเกิดสร้างซื้อเอราวัณ 5. บังเกิดเพชรซื้อเก่าสตุกัมมณี 6. เกิดต้นไม้ทิพย์ซื้อต้นกัลปะพฤกษ์ 7. บังเกิดสัง 8. บังเกิดธนูซื้อหริธนู 9. บังเกิดพระโสมะหรือพระจันทร์เสี้ยว 10. บังเกิดเทพธิดาพระแม่รัศมีภูมิสิริโสมงดงาม 11. บังเกิดเทพธิดาวรุณีเทพเทพีแห่งเหล่า 12. บังเกิดนั่งอักษร35 ล้านองค์ 13 และ 14 ได้ถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกัน นั่นก็คือ เทพบุตรมีนามว่าธนวัตี เป็นเทพเทวแพทย์ผู้วิเศษมาพร้อมกับน้ำอมฤตไว้เหนือเสียน นี่คือเรื่ องเล่าตำนาน การกวนเกษียณสมุทร หนึ่งในเรื่องเล่าหน้าไร่สิบปางปางที่สองตอนกุลมวัตตะ ขอบคุณครับขอบคุณทุกความรักความเมตตาขอบคุณทุกเสียงปรบมือขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ในค่ำคืนนี้ ขอให้พี่น้องมีความสุขกับการรับชมทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ในค่ำคืนนี้จนตลอดสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆครับ